สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WV Studio วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Towerofhell กันอีกแล้วก็กันเลยนะครับ V วันนี้ก็อยู่กับ V เหมือนกัน
ปะปะปะ
เดี๋ยวคลิปนี้วีตัดไว้เลยกันนะเอาเปล่า V
ได้ได้
甘露の技使わせてもらうぜ。
โอ้ตาย โอ้ไม่นะ
ดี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 
นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วท่านผู้ชม
อินซื้อกาวิตี้ให้หน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอ้ยแต่พี่ซื้อกันเลเซอร์ได้นะ
ซื้อดิ
แต่ไม่เอาผมไม่ซื้อ ไปผู้ชม ตันสอง เอ้ยโอ๊ต ผมว่าด่านนี้คงไม่ได้ผ่านแน่ โอเคครับปีนขึ้นไป โอเคเรียบร้อยต่อมาด่านเหลือง ด่านเหลืองมันยากไหมเนี่ย
นี่กะจังหวะด่านเหลืองได้
โอเคเรียบร้อย ไป กระโดด
เอามาในดวงแล้ว
เรียบร้อยว้าวโอเคสีแดง
ได้เอ้บร
ด่านแดงแล้ว นะครับ คูณ2ด้วยโอ้ตก
นี่ ด่านดำแล้ว
ด่านดำมันง่ายมัน easy
ด่านต่อไปก็ง่ายมั้ง
โอ้ย
มัน easy อะพี่
มั้ง
นี่เห็นเขาติดด่านนี้กัน
มันต้องกระโดดแบบ หันกล้องอ่ะเคยปะ
ที่เรียกการตอนนั้นที่บอกเลยเจอด่านแบบกระโดดแบบหันกล้องอะจะแบบตายนี่ด่านนี้โชคดีนี่แต่ว่า
แล้วขึ้นมาตรงนี้ทำไมวะ
บลู นี่เกือบตาย
โอเคผู้ชมถึงแล้วด่านม่วง ด่านม่วงด่านอะไรวะ
ยากปะ
โอ้โห
ตีตี
เดี๋ยวผมต้องไปดูเชิงก่อน เรายังไม่รู้ว่าด่านม่วงคืออะไร
นี่ตกมาด่านแรก
โอเคผ่านละ อันนั้นคืออะไร โอ้ไม่นะ5 5โอเคอันนี้ไม่โดน
นี่คูณสี่ก็โอเคนะ นี่มีคนใช้แฮกเหรอ
โอ้ยจะผ่านอยู่แล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรผู้ชมต่อ
ปิ้ว
มาด่านนี้ต้องผ่านแล้วมั้งเนี่ยฮะผ่านแล้วมั้ง ผ่านแล้วมั้ง ผ่านแล้วมั้งผ่านแล้วมั้ง โอ้ตะกี้
What the
มีคนตายตอนนั้น เอ้ยด่านแรกมันง่าย
ต่อไปก็ง่ายนะ
มั้งนะ
เอาเลย
โอ้อันนี้ easy
ฟังเพลงมันด้วยเนี่ยแต่ฟังเพลง
ไม่เปิดนะไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง
นี่ก็สิ
ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย
อยากกินโดนัททุกวันเลยอะ
กระโดดได้ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ easy นะ
นี่ภาพเลยเหรอ
โอ้โห easy easy
โอเคผ่านแล้วโอ๊ยร่วง
โอ้โหเลย
เฮ้ยอ๋อยังไม่ผ่านเซิร์ฟนั่นมันดับแล้ว โอเคมา
ตาย
ดูเชิงหน่อยแล้วกันนะ
เออแต่สองก็ easy นะนี่
ด่านที่สองก็ easy ด่านนี้ก็ easy กัน
โอ้มันให้กระโดดข้ามนี่นะลืมไป
ใช่
พินซื้อกราวิตี้หน่อย
นี่มันไม่ต้องซื้อกราวิตี้มันกระโดดได้เลย
กระโดดเข้าไปรอดได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โหตาย
ไม่ได้
ท่านผู้ชมจะผ่านไหมวันเนี้ยโหตะกี้เกือบผ่านอยู่เลย
เฮ้ยครึ่งทางแล้วน่ะถ้าจบด่าน
โอเค โอเคผ่านได้แล้ว
ไอ หานี้
โอเคเรียบร้อยเย้ ด่านสีม่วง ด่านอะไรเนี่ย
ด่านนั่นแหละที่พี่ตาย
อ๋อ โอเคผมไม่ได้ผ่านแน่วันเนี้ยบอกเลย
เวลาก็จะหมดละ
บอกอย่างเดียวว่าไม่ผ่านเฮ้ยซื้อนี้ดีกว่า นี่ไง อันนี้ใช้ได้ ไม่ใช้ต้องนาน ถ้าใช้ตั้งแต่ตอนแรกนะ นี่หยุดเวลาเรียบร้อยครับนี่
เฮ้ยซาวารูโด ยิ้มเลย
นี่ตรงนี้วีแสดงว่าตรงนี้
เฮ้ยพินซาวารูโดหน่อยดิ
มันซาวาลูโดได้แค่พี่คนเดียวนี่ครับดู ว้าว นี่ตรงนี้ก็ซาวาลูโดได้ดูดิ ตรงนี้สบายเลย โอเคถึง โหด่านนี้ยากอยู่นะเนี่ย โอเคครับไปต่อ โอ้ยโอ้ตาย โอ้ไม่นะโอ้ท่านผู้ชมผมด่าตรงนั้นแล้วอ่ะสีแดงเกือบด่านสุดท้ายแล้วไม่นะ โอเคตอนนี้ทุกคนมีสมาธิ
อืม ซื้อของฝากไว้ให้เขาหน่อยละกัน
ของฝาก
หมด เวลา เวลาจงหมด เวลาจงหมด หมดเลยดิ59อยู่เลย
โอเคท่านผู้ชมผมตายละโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนโอ้ขนาดมีผลพิเศษนะก็ยังไม่ผ่านเลย
59
ตอนนี้ขอตัวลาไหมบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ สู่100เราจะได้ทำคลิปคิวนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะ โอ้วันนี้เหมือนมุมกล้องจะแปลกๆนิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษกันด้วยนะ ไปครับ